เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เจ็ตลิตหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนท์จี้เครื่องรางนะครับผมซึ่งอีเวนท์จี้เครื่องรางประจำวันนี้ ก็คือบัตร Red Diamond นะครับผมก็คือเป็นบัตรเพชรสีแดงนั่นแหละเออซึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นบัตร Red Diamond ก็อ้างอิงจากเซิร์ฟเกาหลีเนาะซึ่งเซิร์ฟเกาหลีเขาเรียกว่าเป็นบัตรเพชรอ่าเขาเรียกว่าบัตร Red Diamond เออก็ที่จริงผมชอบเรียกเป็นบัตรเพชร Red Diamond มากกว่านะเพราะว่ามันรู้สึกว่า มันดีด้วยไงนะครับผมเรามา skill นะผมซึ่ง skill จะมีดังต่อไปนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จ่ายค่าบัตรทางพื้นฐานนะครับผมแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันขังคุกฝ่ายตรงข้ามอ่ะซึ่งอันเนี้ยผมว่าส่วนตัวนะ ผมว่าน่าจะเหมาะกับมันวออ่าน่าจะเหมาะกับมันวอแต่ประเด็นคือไอ้มันวอมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่แล้วไงอ่าแต่ป้องกันขังคุกน่าจะไม่มีด้วยเช่นกันนะครับผมแต่ ก็ผมว่ามันเล่นได้หลายตัวนะเออยอมรับว่าเล่นได้หลายตัวมีป้องกันขังคุกแล้วมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วบอกเลยว่าสายป้องกันกับสายโจมตีบอกเลยว่ามันผมว่าน่าหาอยู่เหมือนกันนะเออที่จริงนะผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะผมก็คือเป็นบัตรเพชรสีแดงเนาะเป็น Red Diamond ที่ถูกปลุก ก็จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเพิ่มเยอะมากเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันขังคุก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ป้องกันห้าอันนี้ป้องกัน หกสิบห้า ซึ่งเยอะมากยอมรับว่าเยอะจริงๆนะครับผมส่วนวิธีการหาก็แน่นอนคุณต้องสุ่มเนาะ แล้วการสุ่มของอันเนี้ยมันมันมันมาอีกแล้วซึ่งมันมาแบบสุ่มแบบโคตรแบบโคตรหินมันเอาอีกแล้วคือสุ่มแบบจี้ใช้ร้อยหนึ่งอะเออซึ่งผมอะผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบแบบระบบสุ่มแบบส้นตีนแบบนี้มากเลยในใจนะคือผมไม่ชอบแบบสุ่มแบบนี้มากเพราะว่าคือกว่ามันจะออกมาแต่ละทีอะต้องใช้ยี่สิบห้าอันอะซึ่งถือว่าใช้เยอะมากนะครับผมบางคนบอกว่าอ่าหมดไป เก้าพัน ก็ดีอะหมด เก้าพัน อะมันยังดีนะไอ้บางคนหมดเป็นหมื่นอะเป็นหมื่นสองหมื่นอะ เขาไม่เขาไม่โอเคเลยเว้ยเอาจริงๆเออแล้วคือประเด็นคือ A บวกอะแทบจะไม่ออกเลยออกยาก A บวกมันไม่ออกเลยมันเหมือนแบบ คือคนอะที่เขาไม่อยากได้กันคือเขาไม่อยากได้สีทองกันอะ <laughs> ไม่อยากได้สีทองกันเยอะมากนะครับผมก็เลยแบบว่าเออข้ามๆไปก็เลยก็ได้นะครับ โอเคนี่ก็ผมสุ่มไปพันหนึ่งก็ได้เป็นอีตัวชิ้นส่วนอะมาได้แค่ชิ้นหนึ่ง ผมว่าจะลองทำเวนนี้ดูด้วยเช่นกันนะครับผมหมื่นหนึ่งอ่ะผมจะลองทำดูละกันนะจ๊ะ โอเคมาเดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันที่จริงผมไม่ต้องเปิดไอ้กล่องเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ในกล่องซูเปอร์พรีเมียมไอ้กล่องเนี้ย อัตรามันไม่ให้อยู่แล้ว <laughs> มันไม่น่าให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไอ้บัตรเพชร Red Diamond อ่ะผมว่า น่าจะทำเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ มันเอาไว้กับตัวละครตัวอื่นอ่ะมันมีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีผมว่ามันมีอยู่เออแต่ว่าทำทำไปเถอะเพราะว่าอีกอย่างคือผมก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วไงอ่ะ มาครับผมก็ ไม่รู้ว่าว่าพันหนึ่งว่า หมื่นหนึ่งจะพอไหม แต่ผมว่าน่าจะพออยู่นะ หมื่นหนึ่งอ่ะน่าจะพออยู่ แล้วคือแสงอย่างนี้มาคือแบบมึงไม่ต้องเอามาให้ก็ได้นะ โคตรแบบคือโคตรไม่ค่อยชอบเลย คือผมไม่ค่อยชอบไอ มาแบบแสงอย่างเงี้ย คือแต่ก่อนอ่ะคือชอบชอบบ้าเฮ้อะมาเฮ้อะแสงมาเยอะ แต่พอมาวันนี้คือแบบโอ้โหเปลี่ยนใจเลย <laughs> ไม่เอาไม่ไม่ต้องเอามาก็ได้ เพราะว่าเหมือนแบบมันลกช่องด้วยไง เออแต่มันออกง่ายนะ อันนี้ออกง่ายอยู่ อย่างน้อยก็ดีกว่าซูเปอร์โลอ่ะ ไอหมวกซูเปอร์โลแบบโอ้โหกว่าจะออกแต่ละอย่างทีคือแบบกำหมัดอ่ะ คือผมพูดจริงว่าโคตรแบบกำหมัดหนักจริงๆนะครับผม โอเค ซึ่งอ่ะก่อนอื่นเลย มันเดี๋ยวผมค่อยอธิบายตรงนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมจะสุ่มด้วยไง มันใช้ ยี่สิบห้า อัน เออ ก็งานนี้น่าจะเป็นงานแบบง่ายๆสำหรับหมูผมมั้ง <laughs> งานง่ายๆสำหรับผม ก็สุ่มไป สุ่มไปเรื่อยๆ มาสุ่มครับผม เดี๋ยวผมใช้เป็น S ทีเดียวเลยเพราะว่าผมจะได้เคลียร์แต้ม เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แต้มด้วยไง เออ มาสุ่มครับ ตอนนี้ก็ สองพัน แล้ว สองพัน แบบโห เดี๋ยวหมวกสงกรานต์ เฮ้ย เดี๋ยวมึงโผล่มาได้ไงเนี่ย เดี๋ยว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 โผล่มาแบบโผล่มาตื้อๆเลย เดี๋ยวหมวกสงกรานต์โผล่มานี่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวหมวกสงกรานต์โผล่มา เดี๋ยว คือเกมมันแอบใส่จี้อะไรมาแปลกๆปะเนี่ย <laughs> แอบใส่จี้อะไรมาแปลกๆปะเนี่ย เออแต่ผมเห็นช่วงหนึ่งแบบมัน เอ้ยโดนก่อสร้างเดี๋ยว โดนก่อสร้างก็มา เฮ้ย เอาแล้ว มัน เกมแอบใส่จี้อะไรแปลกๆไหมผมเล่นอีกเนี่ย เดี๋ยว เออผมเพิ่งสังเกตว่ามันแอบใส่จี้แบบ S แบบบางชิ้นอะที่แบบเป็นของหายากอยู่เหมือนกันนะทำไปเล่นไป เออแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะผมสนใจแค่ของอีเวนต์อย่างเดียว มาสุ่มเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะใกล้จะ สามพัน แล้ว ใกล้จะ สามพัน ก็ ดูรวมๆแล้วก็ อืม น่าจะ โอ้โห แสงมาอย่างนี้ เออ แต่มึงให้ตา แต่มึงให้นี่มาก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวว่ายังให้อภัยอยู่ มา สามพัน แล้วครับผม มาดูดิว่า สามพัน เราได้อะไรมาบ้าง บางคน สามพัน ได้เยอะอยู่นะ A แบบ โอ้ เกลือนเลย อืม เนี่ยผม อันเนี้ย สามพัน ผมได้แค่เนี้ย อ่า แล้วบางคนบอก สามพัน ผมได้แค่แบบมาเป็น A บวกสิบสอง ชิ้นน่ะ คือคุณดีใจด้วยนะ ผมยังได้แค่หกชิ้นเอง ผมยังได้แค่หกชิ้นเอง แล้วคือเอ้ยตั้งสิบเก้าชิ้นน่ะ คือแบบโคตรเยอะ คือโคตรละเยอะมากๆนะครับ เยอะแบบเยอะจัดๆเลย แล้วผมมีแววว่าไอ้บัตรเรดไดมอนด์อ่ะ หลังๆอ่ะน่าจะหายากแน่ เพราะว่า แต่ก่อนอ่ะ มัน มันเหมือนแบบจะหาง่ายนะ แต่ผมว่าหลังๆน่าจะหายากแน่นอน ฉะนั้นผมทำไว้เลยดีกว่า ตอนนี้ สี่พัน เราได้เป็น ตอนนี้คือได้บัตรเชิญนักเวทมาทั้งหมด เก้า ใบ ก็ถือว่า อ่ะ ถือว่ายังดีอยู่นะ บัตรเชิญเรายังได้ยังดีอยู่ เหลืออีก สิบหก ใบ โอ้โห ทำไว้หน่อยก็ดี โอเคได้มงกุฎมาครับผมสุ่มต่อครับ ผมว่าอยู่ว่าทำไมมันเพิ่มช่องแปลกๆคือกะมาแบบอ๋อเอามาสุ่ม S ทีเดียวโอ้โหฉลาดนะ จี เอ็ม เออกูกัดฟันแม่งเลยโอ้โห อันนี้ก็สุ่มไป โอ้โหไม่ออกเลย ผมไม่ค่อยชอบเลยสุ่มทีละร้อยมันแบบเป็นอีเวนท์ที่แบบโอ้ส้นตีนส้นตีนอะคือส้นตีนจริงๆ เออมาสุ่มครับเนี่ยโดรนก่อสร้างมา มาบ่อยอยู่นะไอโดรนตัวเนี้ย เดี๋ยวน่าจะลองรีวิวดูคือโดรนตัวเนี้ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวอะมันไม่เหมือนโดรนก่อสร้างตัวอื่นอะที่ผมใช้อะคือปกติผมจะใช้โดรนก่อสร้าง อ่ะดีกว่าต้องใช้พูดว่าโดรนก๊อปปี้อะเวลาเราจะใช้โดรนก่อสร้างก๊อปปี้อะอ่าผมจะใช้แบบตัวแบบเปอร์เซ็นต์แบบเยอะๆเลย ตัวเปอร์เซ็นต์เยอะๆเลยมันจะโกงผมชอบแบบนั้นมากกว่าเอ้ยผมชอบแบบว่าเป็นแบบไม่จำไม่จำกัดจำนวนครั้งอ่ะอันนั้นอ่ะจะใช้ดีจัดเพราะว่ามันมันดีนะเอาจริงๆไม่ใช่ไม่ดีอ่ะแล้วคือน่าจะเป็นตัวที่ถือว่าหายากแล้ว เพราะว่ามันแทบจะไม่โผล่ให้เห็นเลยเดี๋ยวผมน่าจะมารีวิวให้ดูกันนะผมแบบเป็นตัวโดรนแบบเขาเรียกว่าต้องพูดว่าเป็นตัวแบบตัวตำนานเลยว่าได้โอ้โหโทโรโคงสองชิ้นเดี๋ยวผมตาไม่ผ่านนะโทโรโคงมึงออกมาสองอันเลย โอ้โห โอ้โหแสงตา มาแบบมาเวนี้คือโคตรเกลียดเลย น่าจะถือว่าโอเคอยู่โอ้โหได้มาแค่เอ่อน้อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย น้อยอยู่นะ ได้ตำรามาทั้งหมดโอ้โหบัตรเชิญสิบสองใบอีกสิบสามใบ น่าจะตกอยู่ประมาณหมื่นสอง หมื่นสองอ่ะ ซึ่งเพชรผมว่าผมว่าพออยู่นะเพชรอ่ะมันยังพออยู่แต่ประเด็นคือออกอะไรส้นตีนให้กูเนี่ย เยี่ยมเอ้ยโอเคมาตำราผมต้องการตำราอีกสิบสามใบ โอ้โหคราวนี้ตำรามาแต่หินเพชรไม่มาก็โอเค โอ้โหสุ่มมาปุ๊บอ้าแสงโผล่มาคือ เออสุ่ม อือหือ โอ้โหโอเคแสงเต็ม มา ตอนนี้น่าจะ เจ็ดพัน มั้ง เจ็ดพัน เพชรน่าจะประมาณ เจ็ดพัน ได้ละผมไม่รู้ว่ามันตอนนี้กี่พันกี่พันแล้วตอนนี้เพราะว่าเพชรผมมีอยู่ผมจำได้มีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะเออน่าจะ เจ็ดพัน ละขายครับเต็มเต็มไวมากจี้จี้เต็มไวจัดอะ เต็มไวแบบเต็มไวโคตรๆเลยคือไม่แปลกอะที่เจแม่งจะแบบว่าเออบัฟอัปเกรดจี้แบบโอ้โหทีเดียวป๊าด เดี๋ยวนะ อ่ะเคลียร์ อ๋อเคลียร์สต็อกข้างก่อนครับ โอ้ย A เยอะแท้ โอเค A บวกโอ้ A บวกก็ไม่แพ้หน้านะเดี๋ยวผมน่าจะต้องเคลียร์ S บ้างอ่ะเพราะว่า S ก็ S บางชิ้นนะผมเก็บไว้นะเอายอมรับว่า S บางชิ้นผมก็เก็บไว้แต่ไอ้บางชิ้นคือแม่งไม่น่าเก็บอ่ะ <laughs> บางชิ้นนี่คือผมจะแบบเอาออกเลยก็ได้แม่งไม่มีประโยชน์เลยคือแทบจะไม่มีประโยชน์เลย โอเคครับผมตอนนี้ก็เราผ่านมาตอนนี้คือเกินครึ่งทางแล้ว เราได้ S มาสามชิ้นแล้วครับผมอ่าเนี่ยถ้าเกิดเราแลกเนาะก็ได้ S มาสามชิ้น ซึ่งเป้าหมายเรานะครับผมเราเหลือตำราสิบเล่มอ่า มาดูครับผมเราเหลือตำราสิบเล่มกับหินอีกหกก้อน ซึ่งถ้าเราเปิดตำราสิบเล่มครบปุ๊บก็คือจบเว้นเลย จบเว้นเลยนะครับผมปิดเว้นทันทีกับเพชรอีกสามพันเก้า อู้ยากยอมรับว่ายากจริง ยากมากนะครับผมมาสุ่มต่อครับ แต่ผมบอกเลยว่าไอ้บัตรเชิญตัวเนี้ยยังไงมันน่าจะโกงแล้วแล้วโมโหกลางกูมาอีกเนี่ย มึงมากี่ใบโอ้โห แสงเต็ม อันนี้ไม่โอเคนะ ไม่โอเคไม่โอเคโอ้โหไอเนี่ยคือแสงมาปุ๊บผมแบบโอ้โหกูแบบ เงิบเลย เงิบเลยโอเคหินมาครับผม โอ้โห ตำราออกเออตำรามาหนึ่งเล่มเหลือเก้าเล่มครับผมตอนนี้คือผมสนใจตำราละ โอ้โหหินมา ขอดูนี่ตำราไหมไหมโอ้โหหินมา ตำราเฮโร่เหลือเก้าเล่มหินนะครบแล้วมั้งเนี่ยคือผมอะหินน่ะน่าจะครบแล้ว หินน่ะน่าจะครบแล้วสุ่มต่อครับมา โอ้โหแปดเล่มแล้วเป็นแปดเล่มสุดท้ายที่ถือว่าน่าจะหนักพอๆกันเจ็ดเล่มครับผม ขอแบบตำราแบบช่ำๆไปเลยเปิดมาหกเล่มเอาเฮ้ยปิดเฮ้ยมีแววปิดมีแววปิดเหลือหกเล่มสุดท้าย โอ้โห หกเล่มสุดท้ายกับเหงื่อที่ตกเสียไปโอ้โห ตาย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 ตำราโอ้โหอีเหี้ยไออีหินเนี่ยมึงเลิกมาก่อนเถอะไอหินเวนเนี่ย เลิกมาก่อน มาบ่อยจัดโอ้ยหิน โอ้โหตายตายตายขี้เกียจเบิกเพชรคือขี้เกียจเบิกสำรองแล้วอะมันเบิกสำรองนี่คือผมโคตรเสียเวลาเลยเอาจริง ห้าเล่มสุดท้ายครับ โอเคสี่เล่มแล้ว สี่เล่มแล้วแสงมา โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเกินไป เกินไป โอ้ยเนี่ยโคตรเกินแบบมึงเกินแบบมึงหน้าด้านมากไอ้สัสอันนี้หน้าด้านจริงๆโอ้ หน้าด้านโคตรๆเลยเมื่อกี้อันนี้คือหน้าด้านจริงนะอีอีเมื่อกี้หน้าด้านแบบหน้าด้านจะจัดเลยตำราเหลือสี่เล่ม แล้วหินดูหินเราได้หินมาสิบห้าก้อนอ่ะโอ้ยหินสิบหกก้อนคือแบบเยอะมาก โอ้ my god ตอนเนี้ยเราเหลือแค่ บัตรอะ เราเหลือบัตรอะสี่ใบ อ่ะเราเหลือบัตรแค่สี่ใบ ปิดสี่ใบคือจบเลยกูจะเอาแค่ตูดิคือแบบตอนเนี้ยผมน่ะน่าจะตีเป็นเป็นหมื่นแล้ว ที่เนี้ยเป็นหมื่นบางคนหมดเจ็ดแปดพันอ่ะผมพูดเลยนะ ดีใจด้วย ถือว่าคุณอ่ะโชคดีนะครับผมบางคนปิดเป็นหมื่นสองหมื่นสามยังไม่ปิดก็มีเออคือแบบอันนี้ถือว่าปิดปิดถือว่าดีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ดีโอเคเหลือสามเล่มแล้ว อ่าเหลือสามเล่มแต่แสงไม่ต้องโผล่มาก็ได้คือผมอยากเห็นแบบพอเปิดมา A แบบ A ทีเดียวสามชิ้นเลย ขอแบบ A สวยๆสามชิ้นไม่ใช่แบบนี้ เออตาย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 ขี้เกียจเบิกเพชรโอ้โหหินมา อ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับ โอ้ไม่น่าพอผมว่าไม่น่าพอเพราะว่า มันมันใช้เยอะไอ้ตำราวินเนี่ยใช้เยอะจัด โอเคหมดแล้วเราขาดอีกสามเล่มโอ้โหหินมา เออให้ตายสิผมขอดูก่อนนะ ตอนเนี้ยมัน ตอนนี้คือแบบ เหลือสามใบ เรามันต้องทำอ่ะเอาให้สุดเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาขอเวลาแป๊บหนึ่ง เอาแล้วครับผมก็มาที่เรียบร้อยนะผมก็เบิกงบหลวงคือถึงขั้นไปเบิกงบหลวงคือแบบงบของตัวเองอ่ะเออได้มาอีก สองพันสี่ร้อย ซึ่งเออ ตาย อีสามชิ้นคือถ้าเกิดมันยุ่งยากก็เติมเองแหละเออเติมแบบเขาเรียกว่าซื้อ อีอีเนี่ยเลยเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีแสงเลือกอ่ะเออซึ่งใช้สองอันแม่ แม่แบบจะให้เติมซื้อนะแบบ ถูกถูก โคตรเหี้ยเลยคือแบบแย่มากคือแบบ อ่ะมาสุ่มต่อ ก็ ภาวนาเนาะขอ A แบบสามชิ้นแบบว่าเป็น A event ไปเลยของ A event อะคือผมอยากได้แค่ตำราแค่สามเล่มเองอะง่ายๆตำราสามเล่ม โอ้โห ไปสุ่มไปเหอะแม่งดูทรงแล้วเดี๋ยวเพชรไปหาใหม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวผมน่าจะไปลงแบบไม่เชิงว่าลงลีดอะเดี๋ยวไป เคลียร์เอาแบบทำเว็บทำเว็บอีเวนต์ทำอะไรไป ทำไปเหอะเดี๋ยวยังไงก็ต้องเติมนะเกมเนี้ยโอ้โหแสงเต็ม สุดยอด ไปซูม ซูมไปเรื่อยๆมึงไม่ออกก็เอาให้มันรู้ไปตาเนี้ย เออไม่ออกก็เอาให้มันรู้ไปยอมอะคือผมผมบอกยอมเสี่ยงเลย สามชิ้นเองแค่สามชิ้นอย่าบอกต้องเติมแล้วถ้าเติมนี่คือแบบจะขี่กระบาลกับ อี จี เอ็ม แม่งนะตอนเนี้ย โอเคเปิดมาโอ้โหไม่ออก โอเคโอ้โหหินมาคือเลิกเติมหินได้แล้วอยากได้อย่างอื่นอะเข้าใจปะคือคนมันอยากได้อย่างอื่นอะ คนอยากได้อย่างอื่นเปิดมาครับไม่ออก โอ้ยเนาะ เปิดอ่า อ่ามาแล้วหนึ่งอันอ่าเปิด เปิดไปเรื่อยๆอ้า จุก โอ้ โห ไอ้เจมมึงคือมึงอยากได้เงินก็บอกเอาจริงๆคือรู้เลย คือมันต้องการให้เราเติมเว้ยคือมันเหมือนแบบมันล็อกอะอารมณ์เหมือนแบบโดนล็อกแล้วตอนนี้หนึ่งหมื่นสองพันแล้วนะ ยอมรับว่าตอนนี้คือหนึ่งหมื่นสองพันเพชรละ มันเหมือนแบบเราหนึ่งหมื่นสองไม่หมื่นสองก็หมื่นสามอะตอนเนี้ยมันเหมือนแบบอารมณ์เหมือนโดนล็อกเลยอะมันโดนล็อกแบบแปลกๆอะเนี่ยถ้าเกิดผมสุ่มมาแล้วถ้าเกิดแบบ ขอ A แค่สองใบจบจือจบข่าวเลยเนี่ยอารมณ์แบบเนี่ยมันไม่ให้ครับผม เพราะว่า ผมพอแบบเริ่มแบบ เก็ตนิดนึง ถ้าเกิดสองอันเนี้ยมันออกมาครบก็คือจบเลยผมขอแค่สองชิ้นอย่างน้อยแบบจะได้จะได้แบบไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งเติมเงิน คือแบบมานั่งเติมเงินคือแบบมันก็เกมคุณก็หิวเงินเกินนะเอาจริงๆตาเนี้ย มึงออกยากกว่าส้นตีนจัดเลยออกแบบออกโคตรอย่างยาก โอ้โห เรดไดมอนด์ก็เรดไดมอนด์จริงๆสุดๆเลยมาสุ่มครับอืมทอโลโคง ขอเปิดมาก็เนี่ยอันเดียวแล้วประเด็นคือ กว่าจะออก เอออันเดียวเหรอเดี๋ยว โอ้ยแต่ถ้าเกิดเรา แต่มันมีนี่ด้วยนี่ว่ะ อืม คิดหนักเลย สองสาม ต้อง คือผมว่าผมมาปิดอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือ กว่าจะออกที่ผมขอดูก่อนนะมันน่าจะมีเพชรสำรองอยู่เปล่าหรือว่าไม่มีเพชร มันน่าจะหมดหมดโปรโมชั่นแล้ว <laughs> ใช่ผมหมดโปรโมชั่นจริงๆ โอ้ my god เรียบร้อยนะครับผมก็อ่ะเอาง่ายๆผมปิดเว้นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับผมประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรไม่ หมื่นสามพัน ก็ หมื่นสี่พัน อ่ะผมดูทรงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเติมเอาแล้วกัน แม่งโคตรลำบากลำบนชิปหายคือลำบากจริงนะไม่ใช่ไม่ลำบากลำบากคือลำบากโคตรๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอรีวิววันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมบัตรเชิญเพชรสีแดงหรือบัตรเชิญเรดไดมอนด์นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะขอรีวิวกันก่อนนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณอยากได้จี้เนาะก็ตามนี้แล้วกันมันใช้อย่างละห้าหมดเลยนะครับผมก็คือเพื่อจะได้เป็นราชาที่ถูกในประเทศหมวกอาร์กิ้ง รถบัสกับดักโลกพระจันทร์รถบัสโลกพระจันทร์แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากได้เออแค่เกาะลอยฟ้าธรรมดาก็ใช้แค่สี่ชิ้น อืม แค่นี้แหละนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมคลิปยาวแน่ ตัดเพลิน บอกเลยตัดได้ตัดได้ตัดเพลินแน่นะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub กันได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย